มาเจอคลิปนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ขอให้ได้รับคำทำนายที่แม่นยำนะคะ แล้วก็ดีที่สุดค่ะ ใครเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ ขอให้คุณมีพลังจิตพลังใจพลังกายที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราแบบฉับพลันทันใจ มาใบแรก โอ้โห เป็นไพ่ของความรักนะคะที่ลงตัวนะคะ เห็นไหมคะ ผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังมอบดอกไม้ให้กันเนาะ โอ้โห ไปปิกนิกนะคะ มีสนามหญ้าเขียวๆ มีดอกไม้นะคะ สีแดงเนาะ แล้วก็ผู้หญิงที่แบบว่าแต่งตัวสะสวย คุณผู้ชายก็หล่อเชียวนะคะ ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะชัดเจนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาต่อได้นะคะ หรือใครที่คุยกันอยู่ตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น commitment มี commitment นะคะ มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นลึกซึ้งนะคะ โอเคค่ะ ชีวิตอยู่ดีมีสุขนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นความเงียบ เป็นความสงบสุขนะคะ เห็นไหมคะ แสงดาวที่ทอประกายอยู่บนขอบฟ้านะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะที่ดูแบบว่า เนาะกำลังเทน้ำนะคะ ด้วย ท่าทีท่วงท่าที่สงบนะคะ ก็เป็นสัญญาณอันดีว่าจะมีความสงบเกิดขึ้น ความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ อู้เลิศมากเลยนะเนี่ย เลิศมากเลย ความสงบความมั่นคงนะ ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรอีกคะ การที่ คนคนนี้กำลังถือกระเป๋าเนาะ หันหลังให้กับถ้วยนะคะ แล้วก็มีรูปเรือที่อยู่ในน้ำนะคะ มีรูปทะเลนะ ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดสนิท มีแสงของพระจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะ เป็นการแยกตัวออกจากความขาดแคลนนะคะ ความหม่นหมอง ความเศร้านะคะ เข้าสู่โหมดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ ที่จะสดใสมากกว่าเดิมนะคะ การหันหลังให้กับความขาดแคลนนะคะ ชีวิตของเราจะมีความร่มเย็นเป็นสุข สงบสุขนะคะ เด็กดาบนะคะ ราชาไม้เท้าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจใบเตยมองว่า อาจจะเป็นเรื่องของ ทิศทางการงานนะคะ ที่ก้าวหน้ามั่นคงเติบโต ได้รับการสนับสนุน support นะคะ อุปถัมภ์นะคะ มีผู้ใหญ่เมตตาหรือทิศทางการงานของเราไปในทิศทางที่ดีเนาะนะกอดเงินกอดทอง หอบเงินหอบทองเข้ากระเป๋าเข้าบ้านรัวๆนะคะ การเดินทางก็จะราบรื่นลงตัวนะ ใครเดินทางแล้วมีโชค ใครเดินทางแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้พิมพ์ 444 รับคำทำนายดีๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ